สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแนะนำเกม Roblox วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox ที่ชื่อว่า Buffet Tycoon นะ ได้ยินคำว่าบุฟเฟ่ทุกคนไม่ใช่ว่าเรามานั่งกินบุฟเฟ่กันนะ แต่เราจะมาเป็นเจ้าของร้านบุฟเฟ่นั่นเอง ซึ่งอาหารบุฟเฟ่ใครๆก็ชอบใครๆก็ต้องเคยไปกินเนาะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในด่านแรกทุกคนและเราอะเข้ามาเล่นก่อนเราเล่นเพลินเล่นจบไปเลยทุกคนในด่านแรก โอเคเดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปดูนะว่าด่านแรกอ่ะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งในด่านแรกอ่ะจะเป็นร้านบุฟเฟ่หมูกระทะนั่นเอง ใครไม่ชอบกินหมูกระทะบ้างทุกคนไม่มีทางโอเค เดี๋ยวเราพาไปดูนะ นี่ในส่วนต่างๆเห็นไหมว่าจะน้ำผักหมูหรือว่าอะไรเหมือนของจริงเลยปะแล้วก็มีตกแต่งนั่งกินในสวน มีตกแต่งไฟต้นไม้อะไรสวยงาม ซึ่งถ้าเรารวยหน่อยเราก็จ้างพนักงานมาบริการแทนเราหรือดูแลลูกค้าแทนเราและเราก็แค่มีหน้าที่เดียวทุกคนเก็บตังค์ทุกคน <laughs> รวยๆเลย ในบุฟเฟ่นี้ใช่ไหมมันมีกี่ร้านกี่ด่านเราพาไปดูเลยนี่ มันมีทั้งหมดตอนนี้นะคะ มีอยู่3ด่านด่านแรกเป็น BBQ อันต่อไปเป็นชาบูและอันสุดท้ายเป็นซีฟู้ดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ด่านที่2แล้วทุกคนไปเราพาไปดูร้านที่2เราดีกว่าที่เราไปเลย นี่ ร้านที่2ชาบูบุฟเฟ่ของเรานั้นยังไม่มีโครงสร้างเลยทุกคนดูสิเนี่ยโต๊ะก็ยังไม่มีประตูก็ยังไม่มี window ยังไม่มีทุกคนดูดิ ผ่านไป <laughs> เราก็มีอยู่แค่นิดเดียวเองทุกคนไหนเราขยายนิดนึงนี่ก็มีอยู่แค่นี้ทุกคนโอ้พนักงานก็มีอยู่คนเดียวร้านอาหารก็มีแค่นี้ สวัสดีค่ะท่านลูกค้าเรามาเสิร์ฟอาหารให้แล้วค่ะอร่อยไหมคะท่านลูกค้ารู้สึกพอใจกับร้านบุฟเฟ่ชาบูของเราหรือไม่คะถ้าไม่สะดวกสบายอะไรก็รบกวนแจ้งพนักงานได้เลยนะคะรีบกินนะคะรีบกินเราจะได้รีบเงินแล้วก็มีคนโต๊ะใหม่เข้ามาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ลูกค้าคือแบบหืมพนักงานเราคือขยันขันแข็งมากทุกคนเนี่ยเนี่ยเราก็ไปเติมได้นี่ตอนนี้เรามีตังค์นี้แล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมดีกว่าทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมเนี่ยถ้าเราซื้อใช่ปะเนี่ยมันจะบวก income เราตอนแรกอะของเราน่าจะประมาณ24ป่ะตอนนี้ก็จะเป็น30แล้วใช่ถ้าเราไปเพิ่มมันที่เป็นวงกลมสีฟ้านะมันจะเพิ่ม income ของเราในแต่ละครั้งก็คือ1คนอะก็คือเท่ากับต้องจ่าย30ดอลให้กับเราใช่บุฟเฟ่ครั้งหนึ่งคือต่อหัวคือ30ดอลนั่นเองบุฟเฟ่นี้ค่ะแพงไหมทุกคนเราไปซื้ออะไรเพิ่มดีทุกคนซื้อโต๊ะไหมถ้าเราซื้อโต๊ะเพิ่มใช่ไหมมันก็ดีตรงที่จะทำให้เราแบบเรียกว่าไงนะลูกค้าก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะเนาะแต่พนักงานเราจะเริ่มทำงานไม่ทันแล้วทุกคน <laughs> มีอยู่คนเดียวไงแบบน้องหมาไม่ไหวแล้วสวัสดีค่ะท่านลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเร่งเข้ามาได้เลยค่ะมาอุดหนุนร้านเราได้เลยนะคะอุ๊ยจ้างพนักงานเพิ่มได้แล้วอะทุกคนแต่อย่าพึ่งเลยเนาะเราแบบ เรามาทำอะไรเพิ่มเติมก่อนดีกว่าไหม ขอเคาน์เตอร์หนึ่ง นี่เรามีสีฟ้าเพิ่มอีกแล้วทุกคน แต่ก่อนจะไปสีฟ้า เราไปทำผนังเพิ่มเติมให้ลูกค้าก่อนดีไหมทุกคน เราต้องมีผนัง wall เพิ่ม อย่างน้อยให้มันดูเป็น เป็น อุ้ย มีฟอร์ ตั้งฟอร์ด้วย นี่ อย่าเพิ่งนะ ร้านเราก็ได้ดูมีสตางค์สตรง กั้นให้มันเป็นหลักแหล่งให้มันดูดีหน่อย หน้าร้านเราคือยังไม่มีอะไรเลย <laughs> มันไม่จำเป็นเนาะ เราก็ทำอย่างอื่นก่อนที่มันจำเป็น เช่นโต๊ะอย่างเงี้ย คือเรายิ่งเพิ่มโต๊ะ เงินรายได้เราก็ยิ่งเพิ่มถูกไหม เราก็ต้องไปเพิ่มโต๊ะกันก่อนดีกว่าทุกคน พวกเนี้ยมันแบบ เรารวยๆก่อนเราซื้อทีเดียวได้แบบแป๊บเดียวเท่านั้น <laughs> ลูกค้าแบบร้านไม่น่าเข้าเลย เหมือนยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมครับ เนี่ย โอ้ยังเพิ่มโต๊ะไม่ได้แต่เราเพิ่มนี่ปริมาณ income เราต่อหัวดีกว่านี้ ตอนนี้เป็น 36 แล้วทุกคนอ่ะ เรารวยตอนนี้เรารวย เพิ่มไม่หมด 42 แล้ว เย้ 48 แล้ว income เราจะต้องยิ่งใหญ่ ตอนนี้ก็คือสร้างอะไรอีกดีอะทุกคน มันไม่มี table ให้สร้างแล้วว่ะ ส่วนอันนั้นมันก็เป็นโกไม่ มันเป็นเหรียญทองทุกคน สุดถ้าเราแบบ มันเป็นแบบพิเศษให้อะไรอย่างเงี้ย แต่กำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะต้องสร้างอะไรดี แต่ยังไงเราก็ไปเพิ่มหน้าร้านให้มันดูดีหน่อยเนาะ แบบเราก็แค่ข้างหน้าร้านให้มันดูแบบเฮ้ยน่าเข้าจังเลย เฮ้ยมันคือร้านอะไรอ่ะ อุ้ยอยากกินจังเลย เฮ้ยหอม อุ้ยหอม อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สร้างประตูไปก่อน เรามีประตูแล้วนะทุกคน อ่ะ หน้าต่างกำลังจะมานะไม่ช้านี่ เฮ้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน วินโดว์อีก นี่ อ่ะ กระโดดทะลุไม่ได้แล้วนะ <laughs> กระโดดทะลุไม่ได้แต่เก็บตังค์ทะลุได้นะ <laughs> โอเค หน้าร้านก็ดูดีแล้วใช่ไหม อ่ะ ไปเก็บตังค์สักนิดนึง โอเค มีที่การ เอ้ย เทเบิลมีแล้ว ซื้อเลยจ้ะ เราต้องการเงินเพิ่มตอนนี้ นี่ อุ้ย 17,000 เองอะตอนเนี้ย ตังค์ลดเราอะ อุ้ย แต่ว่า ความจริงแล้วเงินตรงเนี้ยมันใช้รวมกันหมดเลยนะทุกคน สมมติว่าเรามี2ร้านใช่มีร้านชาบูกับร้าน BBQ เราก็แอบไปเก็บตังค์จากร้าน BBQ มาได้ทุกคน เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปเก็บ ตอนนี้เงินเรามันหมื่น เหลือ 18,000 แล้วมันก็น้อยแหละ teleport ไปร้านเดิมกันเลยทุกคน นี่กลับมาร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ของเรานะคะ โอ้โห ดูที่โคตรรวย 24,000 แล้วอะ ขอขโมยตังไปใช้ที่ร้านชาบูที่เพิ่งเปิดใหม่หน่อยนะครับ <laughs> ก็คงจะแบบว่า เอาร้านใครร้านมันสิ จะมาแย่งทำไม แล้วว่าตอนนี้พนักงานเราทำงานไม่ทันทุกคน โต๊ะเยอะพนักงานก็ทำงานไม่ทัน ไปซื้อพนักงานเพิ่มเนาะ เราจะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย เขาจะได้แบบเร่งให้เราด้วยไง เราก็คือ ไม่ทำงานทั้งนั้นตอนเนี้ย นี่ ก็เก็บตังค์สวัสดีค่ะท่านลูกค้า รีบกินได้ไหมคะลูกค้า รีบกินรีบไปนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เป็นร้านชาบูที่ เฮ้ย รีบกินสิ รีบกินสิ รีบกิน เฮ้ย ชื่อ เฮ้ย เราปีนโต๊ะไปเลยปะ แบบกดดัน กดดัน ให้ลูกค้าแบบว่า รีบออก รีบกิน รีบออก รีบกิน รีบออก อุ้ย พนักงานล้มไปแล้ว เป็นลมจับไปเลยทุกคน พนักงานบอก ไม่ไหวแล้วนะครับ ผมทำงานไม่ทันแล้วนะครับ ฉันเป็นลมกลับไปเลยครับ อุ้ย เราก็มีแบบมีผนังมีแล้วนะทุกคน มันก็ดูดีขึ้นนะ เออ เนี่ยอะ อุ้ย ผนัง500เอง เอา 600 เอาไป ไป เออ เนี่ยมันก็ไม่แพงมาก เอาไปก่อน อะ เริ่มแพงแล้ว โอ้ย มีซิงค์ด้วยเหรอ ตรงนี้เป็นห้องน้ำปะเนี่ย ยังไม่จำเป็นทุกคน มันยังไม่จำเป็นกับชีวิต ตอนนี้ต้องหาเงินทุกคน หาเงิน หาเงิน โห ตังค์หมดแล้วทุกคน ไม่มีอันจะกิน อันจะกินมันไม่มีแล้ว เราต้องไปซื้ออะไรที่ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นก่อนทุกคน เพื่อที่เราจะได้ไปเอาไปเงินทุกอย่างอะนะ ที่เหลือไปตกแต่งอย่างอื่นถูกป่ะ เออ ซื้อโต๊ะเพิ่มเลย เราไม่เน้นตกแต่ง เราเน้นเงิน เงินและเงิน เงิน เงินและเงิน เงินของเงินของเงินและเงิน ห้องนงห้องน้ำ ก็สร้างไปลูกค้าก็ไม่ได้มาเข้าป่ะ ลูกค้าก็มากินอย่างเดียว สร้างทำไมถูกไหม เออ อันนี้คือพนักงานก็คือขยันมากจ้า รู้สึกยังไงบ้างคะการทำงานที่ร้านนี้ คุณโอเคใช่ไหมคะ ร้านเราบริการดีเนาะ แบบมีสวัสดิการที่ดีใช่ไหมคะ เออ เป็นการกดดันนะคะ กดดัน กดดันว่าให้พูดว่าดี บอกว่าดีเลย บอกว่าดี นี่ซื้อบันไดแล้วนะ <laughs> ช่างแพงเหลือเกิน ขอเก็บตังค์ก่อนนะทุกคน <laughs> โอ้โห 5,000 6,000 โอ้โห อ่ะ เก็บตังค์มาแล้วทุกคน อ่ะ เอาฟอร์ก่อนแล้วกัน เป๊ป โอ้ย ไง เฮ้ย สิ่งนี้มันจำเป็นสำหรับเรา นี่ที่สุดก็มีแบบอินคัมแล้วทุกคน อุ้ย ขอตัวเพิ่มก่อนเลย เดี๋ยวข้างบนเราดูแลเอง ดูอยู่โต๊ะเดียวนะ ดูโต๊ะเดียวเท่านั้น มาเพิ่ม income ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็มี 54 แล้วนะ คือเมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อทุกคน เราไม่มีตังค์ <laughs> เลยเพิ่งมาซื้อเมื่อกี้ โอเค ชั้น2 ตอนนี้เราก็มีโต๊ะ4ตัวแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บรวบรวมเงินมาได้ประมาณหนึ่งไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ซื้อเคาน์เตอร์ไปเลย และก็ต้องไปซื้อเคาน์เตอร์ต่อ อุ๊ย มีตุ่มสีฟ้าขึ้นมาแล้ว แปลว่า income เราจะต้องเพิ่ม ตอนนี้เป็น 60 แล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเราว่าเราอะไปซื้อ income ให้หมดเลยไหม เราจะได้มีเงินต่อหัวคนอะเวลาคนมากินบุฟเฟ่ต์ใช่ป่ะ จะได้เพิ่มขึ้นไป โอเค เพิ่มเลยต่อเลยจ้า 66 แล้ว 72 แล้ว โอ้โห ก็จะรวยนะอีกไม่ช้าแล้วทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงโต๊ะตัวสุดท้ายบนชั้น2แล้วนะทุกคน นี่เราซื้อโต๊ะครบทุกตัวแล้วนะบนชั้น2 <laughs> แปลว่าตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ในจุดที่ในด่านเนี้ยน่าจะหาเงินได้ที่สุดแหละ คือสิ้นสุดเท่านี้ทุกคน เมื่อเราอะนะ ถึงจุดสูงสุดแล้วใช่ปะ เราก็แค่เหลือแค่สะสมเงินแล้วไปตกแต่งร้านกันทุกคน อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ income เราอะคือต่อหัวนะ คือ 90 ดอลลาร์แล้วนะ <laughs> เราก็เก็บรวบรวมตังค์ ตอนนี้ก็คือรวบรวมตังค์อย่างเดียวเลย รวบรวมตังค์เพื่อไปตกแต่งร้านกันแล้วทุกคน ร้านเราจะไม่ร่อนจน <laughs> ไม่มีผนังไม่มีอะไรแบบนี้แล้วนะทุกคน <laughs> ดีใจกับเราสิ มาเรามาเริ่มแต่งห้องน้ำกันก่อนเลยนะทุกคน โอเค เพิ่มประตูไปแล้ว ก็คือในนี้ก็จะเป็นส่วนของ น่าจะแบ่งเป็นชายกับหญิงนะ ถ้าเราดูคร่าวๆ อันนี้นี่ไงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นฝั่งห้องน้ำผู้ชายที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็เพิ่มต่างๆไปเลยจ้า รวยแล้วทุกคน ซื้อได้รัวๆเลย ซื้อ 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 ซื้อเข้าไป โอ้โห อันนี้ห้องน้ำผู้ชายก็มีประมาณ อุ๊ย นั่งได้ด้วยนะทุกคน ขอโทษค่ะ กำลังนั่งขี้อยู่ นั่งขี้ โอเค ต่อมาเป็นฝั่งของผู้หญิงนะคะ ก็ซื้อไปเลย ซื้อให้หมด รวยๆ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นแบบอาเซียแบบ รวยอะ ซื้อได้หมดเลย แล้วก็สามารถมานั่งอู้ในห้องน้ำได้ โอเค ต่อไปก็ไปแต่งในส่วนของห้องครัวเลยจ้า เนี่ยมันก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ มีเตาอบด้วยทุกคน แต่เราคิดว่า มันไม่นั้นทุกคนเรียกว่าอะไรนะมันไม่สามารถทำอาหารได้อะทุกคน <laughs> มันเหมือนเป็นแค่ของตกแต่งเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งบอกแล้วไงทุกคนเราเคยบอกไปแล้วว่าเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราอะมีอะไรที่เล่นเพิ่มมากขึ้นหรือได้เงินเยอะขึ้นสิ่งเนี้ยมันเป็นแค่ของตกแต่งเราก็ไปเพิ่มโต๊ะเพิ่มอินคัมในส่วนที่มันได้เงินก่อนเนี่ยพอเรารวยเราเห็นปะเราก็ค่อยมาตกแต่งทีหลังโอ้ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของหลังร้านเอ้ยโอเคเราไปแต่งในส่วนของห้องครัวก่อนละกันเนาะไปกลับไปแต่งก่อนต่อเร็ว ห้องครัวน่าจะหมดแล้ว ใช่ใช่หมดแล้วน่าจะมีประมาณนี้เลยทุกคนส่วนห้องนี้คือห้องอะไรอะ นั่นสิห้องอะไรเนี่ย วอวอโอ้โหทำไมซื้อวอเยอะจังอะโอ้ทำไมต้องซื้อโอ้โหซื้อครบทั้งแล้วประเด็นคือซื้อสองทบด้วยนะหรือว่ามันเป็นห้องอะไรนี้ มันจะต้องเป็นห้องอะไรอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองซื้อให้ครบก่อนตึงตึงเชลฟ์อ๋อหรือเป็นห้องแบบคล้ายๆห้องเก็บวัตถุดิบอย่างนี้ปะอาจจะต้องมีบุผนังที่มันแบบดีหน่อยอะไรอย่างนี้ปะอ่ะอันนี้คือตังหมดทุกคน <laughs> โอเคมาซื้อต่อ <laughs> น่าเกลียดมากหมดไปแบบครึ่งทางยังจะเสร็จอยู่แล้ว เรามาตกแต่งในส่วนของชั้น2กันต่อเลยเนาะทุกคน ก็ไหนๆก็เป็นอาเซียที่รวยแล้วเราก็ตกแต่งรวยๆเลยจ้า โอเคเนี่ยก็มาถึงในส่วนของตกแต่งบันได นี้เราเพิ่มผนังแล้วนะทุกคน โอ้ ตอนนี้ชั้น2เราอะมันจะไม่เปื่อยแล้วนะทุกคน นี่อ่ะเพิ่มเลยจ้า เพิ่มเลยเพิ่ม นี่เราก็มีวินโดว์ให้เขาแล้วนะทุกคน มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน หลังจากที่ลูกค้าคือกินกลางแดด กลางแสง อันเจิดจ้า เมื่อพระอาทิตย์นั้นส่องเข้ามา <laughs> ไม่มีอะไรทั้งนั้น เหมือนกินอยู่กลางแจ้งอะไรเงี้ย เนี่ยก็ตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะจาน ที่เรายังไม่ได้ตกแต่งเลย ก็คือ เหมือนลูกค้ากินอะไรคะ คือถ้าเป็นของจริงก็คือแบบ ไม่มีจานให้ลูกค้ากินอะไรคะอะไรเงี้ย <laughs> แต่นี้ในเกมอะลูกค้าก็มีครบทุกอย่างอะไรเงี้ย นี่ก็สร้างไปเลยจ้า รวยๆ โหรวยๆทุกคนดูสิ ตังเราตอนนี้มีเท่าไหร่นะ ให้ดูมุมซ้ายข้างล่าง มี400,000กว่าเลยทุกคน คิดดูสิว่ามันรวยขนาดไหน ก็รวยเกินอะ รวยเกินจริงๆ รวยเกินไปบางครั้ง พอเพิ่มหลังคาไปก็คือห้องก็มืดไปเลยจ้า ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องไปเพิ่มแสงไฟ ดี กลับมาสว่างสวยเหมือนเดิม ต่อไปตรงนี้คืออะไรอ่ะ ระเบียงเหรอ ระเบียงตกแต่งเฉยๆไหมไม่น่าจะมี table เพิ่มแล้วเออใช่ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ทุกคน ไม่เข้าใจว่ามันสิ้นเปลืองคือตรงเนี้ย ถ้าเราเอาเป็นแบบเป็นโต๊ะกินทอกดาดฟ้าอะไรเงี้ย มันก็น่าจะสวยงามนะ อ่ะ ไหนดูซิขอนั่งหน่อย อ่ะ ก็ได้แค่นั่งเนี่ยทุกคน แล้วเจ้าของนั่งทำอะไร ลูกค้ามานั่งก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ไม่เข้าใจเลย ต่อไปเป็นในส่วนของตกแต่งนอกร้านนะทุกคนนี่ เห็นไหม หน้าตาตอนนี้เราก็ตกแต่งเป็นประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะ นอกร้านต่อก็คือเพิ่มไฟ เพิ่มต้นไม้ เพิ่มของตกแต่งต่างๆให้สวยงามไป เอ๊ะ เฮ้ย ทำไมมีบ้านหลังที่สองอะ หรือว่า หรือมันเป็นชาบูแบบมีสองหลังติดกันอย่างเงี้ยหรอ อาจจะเป็นสองธีมหรอ แต่เราว่าไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวดูซิ มันเขียนว่าให้เพิ่มอะไรบ้าง เพิ่มพรม เพิ่มฟอร์เข้าไปก่อน มีอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวดูซิ เคาน์เตอร์หรอ ไหนนะ มีอะไรมั่งนะ โต๊ะ โอ้ย เฮ้ย มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยอะ มันคือส่วนไหนอะ ไม่รู้ว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่งฝั่งร้านชาบูที่เราเห็นว่าเป็นร้านชาบูไปก่อนแล้วกันเนาะ ให้มันแบบเสร็จๆไป นี่เรามีที่จอดรถให้กับทุกคนแล้ว ลูกค้าก็มาจอดได้รถได้เลยนะคะ คือตามเส้นที่เราวาดเอาไว้อะค่ะ ตอนนี้คือมีที่จอดรถให้อย่างดี ไม่ต้องตบตีแย่งกัน หรือไปแย่งจอดที่หน้าบ้านใครแล้วนะคะ โอ้ย นี่ ร้านชาบูเราก็จัดเต็มแล้วค่ะ สวยๆ ดูสิ ดูสิ สวยไหมทุกคน นี่ มานั่งกินหมูกระทะแป๊บนะคะ <laughs> น่ารักเนาะทุกคน เรารู้แล้วทุกคนว่าโซนเนี่ยมันคืออะไร มันคือบ้าน บ้านน่าจะเป็นแบบประมาณแบบบ้านเจ้าของร้านชาบูอย่างเงี้ย บ้านน่ารักนะ เป็นแนวแบบมินิมอลอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูไปทัวร์กัน ก็คือส่วนแรกตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโถงแบบนั่งดูทีวี เราก็คือรวยๆใช่ปะ เราก็มานั่งรอให้ลูกน้องเราแบบว่าทำงานไปแล้วเราก็นั่งรอเก็บตังค์ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนี่อาบน้ำไปเลยจ้า shower ฟูสู้สู้สู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้แต่ห้องน้ำสวยนะเราว่านี่ต่อไปก็เป็นส่วนของห้องนอน ห้องนอนใหญ่เวอร์วังม ก ในส่วนของบ้านเจ้าของก็มีประมาณนี้ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นสวนอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมานั่งกินหมูกระทะ อ่ะ เอ๊ะ เอ้ย เราว่าจะพา teleport ไปแต่มัน 99 แปลว่าเราน่าจะลืมตรงไหนไปอีกทุกคน ตรงนี้เลยอยู่หลังร้านทุกคนเรามองไม่เห็น นี่อันสุดท้ายเย่ปลดล็อกด่านที่3แล้วจ้า นี่ทุกคนเราก็ไปเล่นด่านซีฟู้ดอะในนอกรอบไหมทุกคนดูนะ นี่หน้าตามันก็เป็นประมาณนี้เลยทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากสมก็เป็นด่านสุดท้ายจริงๆ ซึ่งในด่านสุดท้ายนี้นั้น ก็ยากนั่นแหละทุกคนยากสมกับเป็นด่านสุดท้ายอย่างที่เราบอกไปตอนต้น ก็คืออย่างแรกที่ยากเลยนะ income อะที่ให้เราอะน้อยทุกคนน้อยกว่าด่านชาบูอีก นอกจากจะน้อยไม่พอนะ โต๊ะอะปริมาณโต๊ะลูกค้าก็น้อยทุกอย่างน้อยไปหมดเลยทุกอย่างคือเราต้องรอตังค์มาจากอิน เรียกว่าร้านชาบูอะ อ่ะแล้วก็มีที่นอนคือไอ้ที่ตกแต่งอะเยอะไปหมดที่นอนเนี่ยเยอะมากแต่ไม่ได้ประโยชน์จากการที่เราจะได้เงินนะตกแต่งร้านหรือว่าอะไรทุกคน เนี่ยมันก็มีส่วนตรงกลางเฮ้ยแต่เขาก็ทำสวยนะอย่าไป ว่าเขามันก็สวยเห็นปะมีแบบ คือพูดง่ายๆว่าด่านเนี้ยเน้นตกแต่งทุกคนเน้นตกแต่งอย่างเดียวเลยไม่เน้นการที่ลูกค้าได้เยอะได้เงินเยอะขึ้นหรือว่าอะไรมาเนี้ยไม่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 อะไรเงี้ย เนี่ยมันก็มีสระน้ำเล็กๆตรงเนี้ยน่ารักนะแต่แพงนะทุกคนอีเนี่ยอะไรว่าอะไรนะอีสระน้ำเนี่ยโคตรแพงอะถ้าจำไม่ผิด 42,000 มั้ง เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำทุกคน ซึ่งในด่านเนี่ยมีห้องน้ำอยู่แค่ห้องเดียวทุกคน ซึ่งดีแล้วทุกคน ทุกวันเนี้ยนะ ถ้ามันเยอะกว่านี้โต๊ะมันจะน้อยลงนะทุกคน <laughs> แล้วก็มีชั้น2ด้วย ชั้น2ก็ ไม่ได้มีโต๊ะเยอะทุกคน แต่ก็เยอะในประมาณหนึ่งนะ ก็คือถ้าไม่มีชั้น2ก็คือน้อยไปอะ น้อยเกินอะนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอะนะ จะพาไปดูตรงหนึ่งที่เราชอบมากเลยของด่านนี้ แต่ว่าตอนนี้ที่เรา พาเดินชมอยู่มันมืดทุกคน แต่เราอะไปนอนรอสักพักหนึ่งก่อน รอให้ท้องฟ้ามันเช้าทุกคนเลย คนจะเห็นสิ่งที่เราชอบ ที่สุดเลย เช้าแล้วทุกคนเนี่ยแหละสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือพระอาทิตย์ขึ้นวิวสวยมาก โคตรสวยเราชอบมากเลยทุกคน เรามาจบคลิปด้วยวิวสวยๆกันดีกว่าเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันมาจนถึงจุดนี้ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะ บ๊ายบาย